สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมาเดินตลาดยรรยงนะครับ ตลาดยรรยงอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ตลาดยรรยงจะเปิดอาทิตย์ละ3วันครับ มีวันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ วันนี้ผมเอามอเตอร์ไซค์มา แล้วก็มาฝากรถ10 บาท ที่ฝากรถก็มีอยู่2ที่ครับ ถ้าเป็นรถยนต์นี่รู้สึกว่า30 บาทครับผม เรามาเดินชมตลาดกันเลยครับ เดินไปฝั่ง คิดวันแดงก่อน มีผลไม้ขายด้วย วันนี้รู้สึกว่าคนจะบางตามากๆ ตรงนี้มีพระ ให้เช่านะครับ มีอยู่หลายแผง มีธนบัตร เก่าๆนะ ใครสนใจซื้อ ที่เห็นสีชั้นก็คือตึกของไปรษณีย์ครับ เขาเรียกว่าแฟลตไปรษณีย์ ขึ้นไปฝั่งนี้กันก่อนครับ แผงพระทั้งนั้นครับ มีพระให้เช่า เราแวะกันด้านนี้ก่อน มีเสื้อผ้ามือสองเยอะแยะครับ มีแล้วแต่ราคานะครับ มีวินเทจ มี เกงขาสั้น มีหมวก มีรองเท้าขายด้วย
อันนี้กองกระดาษรู้ มันจะมีแค่กระบอกเดียวที่เป็นเหล็ก
นั่นแหละครับ ตึก4ชั้น แฟลตไปรษณีย์ครับ เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์ไทยนะครับ ที่ทำงานอยู่ในหาดใหญ่นี่แหละครับ แวะร้านนี้ก่อน ร้านนี้ใหญ่มากครับ มีเสื้อผ้ามือสอง มีกระเป๋ารองเท้า มีแก้วน้ำ มีของโบราณมาขาย นะภายในร้าน แล้วก็จะมีที่ตรงมุมถนน จะเป็นของเก่าๆเป็นของโบราณฮะมีขายด้วย เจ้าของร้านนี้ เดินกลับมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นอยู่หน้าคิดวันแดงครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งถนน อยู่ซ้ายมือของเรานี่ก็คือคิดวันแดงนะครับ เป็นผับเป็นร้านอาหาร ผมไม่ได้มาหลายเกือบปีแล้วนะครับตั้งแต่โควิดเพราะว่าเพิ่งเปิดไม่นาน ปกติมาทุกครั้งก็ ซื้อทุกครั้ง ก็เลยไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ประหยัดตังค์ เนี่ยวันนี้คนบางตามาก ถ้าพารถยนต์มา เส้นนี้จะลำบากหน่อยครับรถจะติด เราเดินข้ามมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ของเยอะ ร้านนี้เป็นร้านประจำของผมเลยละครับ มีเสื้อผ้า ใหม่ๆนะฮะมีเป็นกางเกงใหม่ส่วนมากจะมีป้ายแขวนอยู่ ราคา120ส่วนมากจะ120นะฮะ กางเกงใหม่ๆทั้งนั้นผมจะซื้อบ่อยเมื่อก่อน ไปใส่ทำงานประหยัดดีครับ มีของยี่ห้อก็มีครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่ออกชื่อแล้วกัน สวยๆ <coughs> วันนี้ไอ ร้อน มีของผู้หญิงด้วยมีของผู้หญิงแล้วก็ ของผู้ชายส่วนมากจะเป็นชุดทำงานชุดใส่เที่ยว แต่สภาพจะใหม่มาก ครับเดินมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นกางเกงยีนล้วนๆเลยร้านนี้ครับ ครับเดินไปเรื่อยๆโซนนี้อยู่ติดถนนเลยครับถ้าจะเดินไปข้างหน้าก็ ถึงเซเว่นพอดี เดี๋ยวผมจะพาเดินทุกร้านครับ ร้านนี้ก็ถูก คนน้อยครับวันนี้ ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์คนจะเยอะกว่านี้นะครับ แบตใกล้จะหมดแล้ว ผมต้องไปเปลี่ยนแบตก่อน ข้างหน้าเราก็คือเซเว่นเพิ่งมาเปิดสักปีกว่าๆเอง โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้วละครับ เดินอีกโซนหนึ่ง ร้านนี้ก็ใหญ่พอสมควร ของถูกด้วยครับ มีกางเกงขาสั้น มี ผ้าม่าน มีผ้าปูโต๊ะ นะครับ แล้วก็ผ้าห่ม เนี่ย5 บาท 10 บาทนะครับ ถ้ามีเงินสัก 400-500 ก็ได้ของเยอะแล้ว ตรงนี้เป็นปลาสวยงาม เรื่องเกงต่อ สวยครับ เอว36ไซส์ผมพอดี <laughs> ผ้ายังใหม่อยู่เลยครับ ไปต่อกันเลย อันนี้กางเกงยีน ขวามือก็เป็นเสื้อของเด็กส่วนมากของเด็ก รู้สึกว่าจะมีกระเป๋าด้วยเป้ ร้านนี้ก็ถูกครับ มีกระเป๋า สะพายมีผ้าห่มมี รองเท้า ครับเดิน
เข้ามาเลือกเข้ามาดูเข้ามาลองกันได้เลยครับ
กระเป๋าผู้หญิง
นะมันเราดูหมดแล้วไม่จึ้ง เมื่อไหร่ดูแล้วเหรอเออนั่นแหละจึ้งแล้วที่สุด
ใครตาดีก็เลือกเอาครับ เป็นรองเป็นรอง อันนี้ล็อกสุดท้ายแล้วล่ะ ตอนนี้เป็นเครื่องแก้วเป็นของโบราณโบราณครับหายาก ราคาไม่แพง60 บาท120 150
ป่านนี้ย่าถึงไหนถึงไหนกันนะ เออเขามาเช้าเช้าดู เราไม่เต็ที่ดู เขาเดินเสร็จก็ไปกินน้ำชาถึงเขาผ่อนมา หลัง
มีแต่พ่อค้า คนน้อยมาก ใกล้จะครบทุกร้านแล้วล่ะครับ
6 ใบ 50นะครับ
ร้านนี้ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่
เลือกกันเลย
ของเยอะ
ดูกันได้เลือกกันได้นะครับดูเลยนะครับ
ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ
แก้วแก้ววานะครับแก้วสวยต้นสวยตาไม่ต้องไปซื้ออะไร70 บาท 80 บาทนะครับที่นี่เราขายอันละ40 บาทเลยนะครับดูเลยนะครับ
ร้านนี้ก็เยอะ 20 20
เลือกกันไปเลยนะครับเลือกกันไปเลย
เป็นหมวก
3 ชิ้น 50นะครับกองกลาง 3 ชิ้น
เสื้อผ้าเด็ก
50เลือกกันเลยนะครับ โอนได้นะครับ
มีร้านนี้ใหญ่
โอนได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ
โอ้โห
นี่สเก็ตครับรวมได้นะครับรูปรวมได้นะครับรวมกันได้เลยรวมกันน้องได้เลยนะครับ
แชมเปี้ยน ผมเห็นเสื้อยืดไม่ได้ผมจะชอบมาก ไม่ซื้อแต่ก็ต้องดูไว้ก่อนครับ
ดูได้เลือกได้ถามได้นะครับดูเลยนะครับ ใหญ่เขาขายกันใบละ79 บาทนะครับเราขาย2ใบ50 บาทไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะครับเลือกกันเลยนะครับ
ร้านนี้เป็นของเครื่องเก่าเป็นของเก่าครับเป็นถ้วยชามช้อน
3 ใบ 100ครับอย่างนั้นครับแต่3ใบ100เลือกเลยนะครับ
แว่นตา
ไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ
ใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ร้านใหญ่เหมือนกันพอมีคลังอยู่ที่ แถวหูแร่ครับ เขาเปิดเป็นคลังใหญ่ กุชชี่ ดูหน่อย เข้าไปดูในร้านครับ ตัวนี้ก็สวยกุชชี่
ดูได้นะครับดูเลยนะครับ
ไปหมดแล้วละครับเพื่อนๆ
แว่นสายตากันแดด
คงจะต้องลากันตรงนี้แล้วละครับ
ไม่ติดคอมนะครับ ศูนย์นำหน้านะครับศูนย์นำหน้าเลยนะครับ
อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ
แก้วเบียร์แก้วไวน์นะครับ4
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
ใบ 100ไปเลยครับใบเดียว30 บาทนะครับ4 ใบ 100เอาเลือกกันไปเลยนะครับใบเดียว30 บาท ให้4 ใบ 100นะครับไปซื้อที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ ไปซื้อใบเดียวก็79 บาทแล้ว
ลองดูได้นะครับ
ดูกันได้เลือกกันได้เลยนะครับดูเลยนะครับ